สวัสดีครับผม พ้อกันครับพ่อไอซ์คือเก่าครับผม สวนองุ่นคือเก่าละครับผม <laughs> คลิปนี้สิมานับช่อครับ ช่อหมากองุ่นครับ ต้นนี้ โอ้ย แต่งหมากออกมันบุญครับ ต้นนี้น้อยๆ เนี่ยครับเนี่ย มัน 3 ปีแล้ว 3 ปีได้แล้ว 3 ปีขึ้นแล้ว ได้จักกิ่งวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยหกกิ่งครับ หกกิ่ง เบิ่งช่อครับ นับช่อบัด บุ้ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่
กรอกมาหน่อยเดียว เอาต่อก็เป็นวานเนี่ย เมื่อวานเดียวหน่อยนึง
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 บู๊ย 30 ช่อครับผม ขนาดข้างเดียวเด้อครับเนี่ย ขนาดฝ่ายเดียวเด้อครับ 30 ป๊าด 30 นี่ อันนี้อีก เห็นบ่เนี่ย ข้างในอีก 31 32 พุ้น ดกเป็นดกครับผม ครับ มาแต่งเฮ้าใหม่แล้วครับผม เฮ้าที่สองแล้วครับ เฮ้าสูงๆ ให้แล้วแล้วครับ เฮ้านี่ดกบัดนี้ หว่านบ่ดก ป๊าด ดกคักดีครับผม เฮ้านี่ก็ได้ สุดยอดอีหลีครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเด้อ รับชมครับผม ทำคลิปให้รับชม สวัสดีครับผม